ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจาก นอกตัวเครื่องตัวบ้านนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ทำมาแล้ว เกียรตินะครับยาวไปเลย เป็นอีกเหมือนเดิมนะครับที่เดิม แล้วก็ เนี่ยครับ แล้วก็ด้านบนอีกเนี่ยครับสังเกตมันเป็นรอยอย่างนี้เลยครับ โอเค อันนี้ เป็นรอย แล้วก็ตรงนี้ครับสังเกต อันนี้ก็มีรอยอีกเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันอีก หนึ่งนะฮะ นี่ มันก็จะมีแบบรอยเกิดแบบ ซ้ำๆเลย เรื่อยๆนะครับที่จริงเนี่ยมันมีรอยอย่างเงี้ยนะครับก็คือรอยที่เขาทำมาแล้วรอบหนึ่ง แต่มันเป็นอีกนะฮะ นี่ยาวไปเลย ยาวไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ แจ้งไปแล้วทำไปแล้ว 2-3 รอบก็ยังเป็นเหมือนเดิมริมหน้าต่าง แล้วก็เนี่ยครับสังเกตนะ มันเป็นรอย มันเป็นรอยเป็นรอยเป็นรอยลงมาเป็นรอยลงมา แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นรอย นะครับสังเกตถ้าสังเกตดีๆครับ เห็นว่าเป็นรอยอย่างนี้เลยนี่ครับอ่ะมาดูอีก จุดหนึ่งนะครับนี่ อันนี้ผมเดินมาจะหน้าบ้านละ นะครับมันก็เป็นอีกเห็นไหมครับนี่ รอยอย่างนี้เลย นี่แล้วก็รอยแตกร้าวไปอีกเนี่ยครับ นี่ ปุ๊บปุ๊บร้าวไปถึงตรงนี้นะครับสังเกตมันร้าวตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็มาดูอีก มุมหนึ่ง ขยับขึ้นข้างบนอีกนิดนึง นี่ครับ ตรงเนี้ย นะฮะ ร้าวไปอีก นี่ มันเป็นอย่างนี้ครับก็คือรอบๆบ้านเดี๋ยวไปดูอีก ฝั่งหนึ่งนะครับไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้จะเป็นฝั่งด้านข้างของตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่า มันเป็นยังไงนี่ ถ้าดูจริงๆครับสังเกตจริงๆผมลดแสงลงให้ เนี่ยครับเป็นยาวมาอย่างนี้เลยทำแล้วนะครับ ทำแล้วมา2รอบก่อนหน้านี้ ก็เป็นอีก ด้านบนอีกอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงฝั่งนี้ ที่จริงมันมีนะครับ แสงมันอาจจะอันนี้หน่อย นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกำแพง ด้านข้างของตัวบ้าน นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นกำแพงสำเร็จรูป นะครับอันนี้ก็ร้าวเลยสังเกตนะครับ คือมันจะร้าวแบบ ยาวไปถึงนู่นเลยเดี๋ยวผมจะเดินอีกรอบหนึ่งนะครับให้ดูว่าแต่ละจุดเป็นไงบ้างอันนี้ก็ร้าว นะฮะ ร้าวแตก ออกไม่ได้มาตรฐานอะไรเลยค่ะ นี่สังเกตนะครับมันร้าวอย่างนี้เลย นะครับ มันจะร้าวไปอย่างนี้เลย นี่ แล้วตัวนี้ก็ร้าวก็แยกกันอีกนะฮะนี่ เป็นอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวมาดูจุด มันร้าวทุกจุดเลยครับก็คือกำแพง แจ้งเขาไปแล้ว นี่ อันนี้ยิ่งร้าวหนักนะครับ อันนี้ยิ่งร้าวหนักเลย แล้วก็ตรงส่วนนี้ผมเอาปูนมาโบกไว้กันน้ำมันซ้อลงไปด้านล่างอีกครับ ที่จริงมันแตกนะครับ เห็นไหมเห็นรอยปูนใหม่ๆไหมครับ นี่เลย นี่ นะครับ แล้วก็นี่ตรงมุมนี้อีก โห แต่ก่อนมันเป็นเล็กๆนะครับเดี๋ยวนี้มันเริ่มแตกแล้ว โดนลมเมื่อวาน นะฮะก็มีอีกนะครับ แบบ งานแบบไม่รู้ว่าเป็นไงช่วย พิจารณานะครับ อันนี้สังเกตมันเป็นอย่างเงี้ยมันเอาโฟมมาติดไว้ทำไมไม่รู้เหมือนกัน เอาโฟมนี้ปุ๊บเดี๋ยวให้ดูว่าเขาติดไง ก็คือ โฟมตรงนี้นะครับ มุมนี้เลยพีคเลยก็คือว่าหยอดใส่แค่นี้ก็ไม่หยอดเพื่ออะไร ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะไม่รู้เหมือนกันนี่ครับ นี่ อันนี้ก็เป็นแบบแผงประมาณนี้ นะครับ โครงการบ้าน อยากจะเอ่ยชื่อเหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นในเรื่องของกฎหมาย อ่ะมุมนี้ก็มีแบบรอยปาดลงมาอีก เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแค่นี้ก่อน เนาะ